นี่บักเผิ่งโซ่สีกไงเบิ่งนะสีกหนังมันออกมา นี่ ไปนี้ นี่หน่วยมันก็จะเป็นกลมๆเขียวๆ สุดยอด ข้าก็เคี่ยก็ห่อเว้ย โอ้ยกินไม่ได้หรอกขมแห้ง <laughs> บ่ไหวแล้วขม เฮ็ดจังไดน้อเขาเจ้าว่าน้ำมาแล้วป่ะนี่ เฮ็ดเขาไว้แถ่ไก่มันสิได้กินบ่ละไก่นี่คือว่าปล่อยน้ำมาจากเขื่อนอุบลรัตน์แล้ว สิบ่ท่วมเบิดซะบ่ เฮ้ย กระซัง มื้อนี้สิมากินมาโคโดโคโดโคโดโดยังก็ <laughs> มาอะโวคาโด บักเผิ่งโซ่สีกไงเบิ่งนะสีกหนังมันออกมา นี่ ไปนี้ นี่หน่วยมันก็จะเป็นกลมๆเขียวๆอันนี้ก็จะเอานมราด นี่ นี่ ตอนนี้เอากินได้ป่ะนะ อืม หวาน มัน อืม ทำไมมันละมุนแบบนี้วะ อือหือ สุดยอด มัน หวาน หมากอิหยังกลมๆนี่มันอยู่ทางในของหมากอะโวคาโดนี่ ซิมมันกันนะ ซิมมันคือในบกบกบ่ หึ คือเป็นจังซี่วะ เอาคือขมแท้ เฮ้ยมันกินได้บ่ล่ะในมันนี่คือขมแท้ ข้าก็เคี่ยก็ห่อเว้ย โอ้ยกินบ่ได้หรอกขมแห้ง บ่ไหวแล้วขม โอ้ย บ่ไหว พี่น้องเอ้ยข่อยเมาในอะโวคาโด เฮ้ยวินเขาก็ สิฟื้นบ่นี่ กวนน่ะเสียงไก่มันยอเย้ยข่อย โอ้ยเจ้ จังว่ากันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะครับสวัสดีครับ บ่ไหวข่อยข่อยนอนก่อนข่อยวินแห้ง โอ้ย